ลุคนี้เฟี้ยวมาก ต่ายชุติมา กลายร่างเป็นอีกี้ งานนี้จัดเต็ม แฟนคลับถูกใจสุดๆ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับฮือฮากันอย่างมาก หลังจากที่ก่อนหน้านี้กระแสของอีกี้เป็นอะไรที่มาแรงจริงๆ ต่างคนต่างพากันโพสต์ภาพทรงผมในยุคสมัยก่อนที่เคยทำกัน ที่มีความเป็นอีกี้อย่างเห็นได้ชัด ล่าสุดแฟนคลับของสาวต่ายชุติมาก็พากันเฮฮาอีกครั้ง หลังจากที่สาวต่ายนั้นได้มีการโพสต์ภาพของการถ่ายแบบ ที่ตัวเองต้องแต่งตัวจัดเต็มและทำทรงผมเป็นอีกี้ ต้องบอกเลยว่าแซ่บและเฟี้ยวมากจริงๆ โดยสาวต่ายได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า อีกี้มาช้าอีกละ ไม่ได้ใส่วิกนะคะ ตอนนั้นทำผมสีเทา แต่ตอนถ่ายภาพช่างเอาผมสีทองมาต่อให้มันยาว ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมาย ที่ไม่ว่าสาวต่ายจะเปลี่ยนลุคในเป็นแนวไหนก็ตาม ก็ต่างทำให้ทุกคนนั้นถูกใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว